สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู kobelco SK 140 LC รุ่น 11 จะย้ายบ่อแล้วพี่น้อง ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามีดินทับอยู่ บริเวณนี้ก็จะเสร็จงานก็ต้องขึ้นอย่างนี้พี่น้อง เดี๋ยว rocky ครับ ซูเปอร์ร็อก โอ้สองเพลานะเทเลอร์ดิ โอ้เดี๋ยวเก็บกันครับ เดี๋ยวจะขึ้นร็อกครับ140 LC รุ่น 11 โอ้ร็อกนี่210ครับ ดูวิธีขึ้นต้องกด กลางครับแล้วก็ โอ้ สองเพลาโอ้ ยังใหญ่นะเอาขึ้นเลย ก็สูตรอย่างนี้แหละครับ14 ตันกับ200 กิโลกรัม ค่อยๆครับ104จะพอดีเป๊ะเลย รถนิ่มๆครับนิ่มๆ ฮึบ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  โอ้ลงนิ่มมากครับ ยางหน้าไม่กระแทก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวแกดูก่อน คนขับก็ฝีมืออยู่ ย้ายไปไกลๆย้ายไปตรงที่เทครับ เดี๋ยวคนขับรถขุด ต้องมาขับร็อกครับ <laughs> ว่ามีรถอยู่3 คัน มากัน3 คน4 คันนะ3 คน3,500 ชั่วโมงครับ สำหรับรุ่น 11 14 ตันก็ได้พี่น้องได้ครับนะ น้ำหนักไม่เกิน อ่ะจะให้ใครขับ เครื่องนี่เหลือเฟือพี่น้องกำลังสองเพลาเนี่ยแบก200ก็ได้ครับ หางปลาใหญ่อ๋อ เสียทุนขับเองเลย ไป เดี๋ยวตามไปน้อง อ่ะมาถึงจุดหมายแล้วพี่น้อง ลงจากร็อกครับ โอ้ตรงนี้สบายๆ เพราะว่า ต่ำๆอยู่แล้วครับ อ๋อ140 LC รุ่น 11 ตัวท็อป กดลงไปเลยครับ เรียบร้อย สองเพลาน้องสบายสบาย เฮ้ยเฮ้ย วู้วู้ ถอยก่อน เหยียบเชือกเหยียบเชือกถอยก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดบ่อใหม่พี่น้อง เปิดบ่อใหม่ CJJ K7B Nep Jesco เดี๋ยวทีมงาน จอดรับประทานอาหารเที่ยงครับพี่น้อง เดี๋ยวจะลุยกันต่อ 3,500 ชั่วโมง ลุยกันต่อน่าจะตรงนี้บ่อประมาณ1 ไร่ครับนะ โอ้1 ไร่ถม ประมาณ3 ไร่ครับ จะเสร็จไหม โอ้ก็รถใหม่ไม่มีปัญหา <laughs> โอ้ยอมรับว่าก็เปื้อนหน่อยครับนะเปื้อนหน่อย แต่ถ้าทีมงานต้นไทยเจริญนี่สุดยอดนะครับ 5,000 กว่าชั่วโมงยังเปรี้ย อันนี้ 3,500 ก็จะ มีรถขุดพี่น้อง มีรถขุดนะนี่ขนาด 14 ตัน ก็ยังต้องมีรถเทรลเลอร์ครับนะ รถเทรลเลอร์นี่น่าจะ โอ้สภาพนี้ไม่ต่ำกว่า500,000นะครับสองเพลา500,000แล้วก็ บวกรถขุดเนาะ รถขุดนี่ผ่อนเสร็จก็น่าจะอยู่ประมาณ โอ้ ประมาณ 33 34 หรือเปล่าครับนะ หรืออาจจะ 32 นะ รวมกันแล้วก็ อู้ เบียดเบียด ถ้าบวกรถไถก็ บวกรถไถด้วยก็ 4 ล้านพี่น้องเป๊ะเลย <laughs> นะครับ 4 ล้านเป๊ะเลย หรืออาจจะเยอะกว่านั้นครับ ถ้ารถไถใหม่นะ โอ้ ลงทุน 4 ล้านนะ แต่ก็มาเก็บกินนะครับ เดือนละแสนสองแสน แต่ก็ได้ไม่ โซนภาคอีสานจะได้ไม่ทั้งปีครับ ได้ประมาณ 6 เดือน 7 เดือนนะครับ นะ ก็คูณเข้าไป ก็น่าจะได้ปีละล้านได้อยู่ครับนะ แต่ว่างวดก็ โอ้ ประมาณ 600,000 700,000 นะ แต่คันนี้ไม่ถึงครับ เพราะว่าเอามาดาวน์ 1 ล้านก็จะผ่อนประมาณ 40,000 40,000 ก็ 400,000 400,000 500,000 ตีไปปีละ 500,000 ครับนะ ที่เหลือก็ โอ้ ก็ต้อง ที่เหลือก็ได้ใช้ครับนะ หมดงวดก็ 4 ปี คันนี้ 4 ปีครับนะ ก็เล่าสู่กันฟัง นี่รถใหม่นะ ถ้าเป็นรถเก่าเราก็ซื้อ 4-5 แสน 600,000 ก็ไม่ต้องมีงวดครับ แต่ก็ต้องซ่อมนะครับ อาจจะซ่อมบำรุง กิน เรากินบ้างเขากินบ้างนะครับ อันนี้เราต้องส่งงวดครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องซ่อม มีระบบประกันเครื่องจักรอยู่ครับนะ มี PM อยู่แล้ว ของเหลวนี่ 7,000 ชั่วโมงครับ ส่วนเครื่องก็น่าจะ 4,000 นะครับ ปั๊มตัวเดิน โป๊ะสวิง บูมอาร์มแตกร้าว เปลี่ยนได้ครับนะ ส่วนเทรลเลอร์ก็เราใช้ตั้งแต่ 200,000 300,000 400,000 หรือเป็นล้านก็มีครับ แล้วแต่ต้นทุนเรานะครับ ท่านก็แล้วแต่ทุนนะครับ ส่วนรายได้นะครับ จากการธุรกิจดิน ก็บริหารจัดการดีๆ ก็ดีครับนะ ดีกว่า แต่ไม่ใช่อาชีพที่ดีที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ดี ดีแล้วดีกว่าทำนาครับนะ ดีกว่าทำนา ดีกว่าทำนาเยอะเลย เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง ขอไปฉีกทุกความมันก่อน หรือว่าจะไปดูมวยพี่น้อง จะบ่าย 2 แล้ว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ